สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาชวนทำพุดดิ้งชานมเฉาก๊วยค่ะ สูตรนี้ทำกินทำขายได้เลยนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ วิธีทำค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราใช้เป็นผงชานมสำเร็จรูปค่ะ ซื้อที่แมคโครค่ะ ราคา 155 บาทค่ะ ใส่น้ำร้อน 500 ml ค่ะ น้ำที่เราใช้ไม่ใช่น้ำร้อนจัดนะคะ และคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ให้ผงชาของเราละลายค่ะ หลังจากที่ผงชาของเราละลายดีแล้วนะคะ ก็ให้เราพักไว้สักครู่นะคะ ให้เขาเย็นตัวลงค่ะ หลังจากที่เขาเย็นตัวลงแล้วให้เรานำผงวุ้นค่ะ ใส่1ช้อนชานะคะ ใส่พูนค่ะ พูนช้อนค่ะ หลังจากนั้นก็พักไว้ประมาณ10นาทีค่ะ เพื่อให้ผงวุ้นของเราอิ่มน้ำค่ะ หลังจากครบที่10นาทีแล้วก็ให้เรานำไปตั้งไฟค่ะ เราจะใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ และให้เราคนส่วนผสมไปเรื่อยๆค่ะ คนให้ผงวุ้นของเราละลายและหลังจากนั้นหม้อของเราเริ่มเดือด เราจะไม่ให้เดือดมากนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เขาจะเดือดผุดๆขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นให้เราปิดแก๊สยกลงจากเตาค่ะ และพักเขาไว้ให้เย็นตัวลงสักครู่นะคะ หลังจากที่พุดดิ้งของเราเย็นตัวลงนะคะ เราก็จะเทน้ำพุดดิ้งลงไปในถ้วยขนาด6ออนซ์ค่ะ สูตรนี้เราทำได้ทั้งหมด6ถ้วยค่ะ หลังจากนั้นให้เรานำพุดดิ้งเข้าไปแช่ในตู้เย็นในช่องธรรมดาค่ะ แช่ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ในระหว่างที่เรานำพุดดิ้งไปแช่ตู้เย็นนะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของเฉาก๊วยค่ะ เราจะหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆนะคะ ต่อไปเราจะเตรียมในส่วนของน้ำราดพุดดิ้งค่ะ ในส่วนของน้ำราดพุดดิ้งนะคะ เราจะเพิ่มนมข้นหวานลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากแช่พุดดิ้งในตู้เย็น1ชั่วโมงแล้วนะคะ พุดดิ้งของเราก็เซ็ตตัวแล้วค่ะ ต่อไปให้เราตักเฉาก๊วยลงไปในตัวพุดดิ้งค่ะ หลังจากนั้นให้เราเติมน้ำราดพุดดิ้งค่ะ น้ำราดพุดดิ้งที่เรามาเติมนะคะ จะต้องให้เขาเย็นสนิทก่อนนะคะ พุดดิ้งชานมเฉาก๊วยของเราเสร็จแล้วค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วให้เราปิดฝาแล้วก็นำเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ แช่เย็นๆแล้วก็นำมารับประทานจะชื่นใจมากเลยค่ะ พุดดิ้งของเราสูตรนี้จะไม่หวานมากนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ สามารถเก็บในตู้เย็นได้ประมาณ 5 วันนะคะ เราลองเก็บไว้แล้วค่ะ 5 วันก็ไม่เสียนะคะ แต่ถ้าเราแช่ไป1คืนนะคะ สีเขาก็จะเปลี่ยนประมาณนี้เลยค่ะ สีของน้ำเฉาก๊วยอะค่ะ แต่ไม่ได้มีผลต่อรสชาตินะคะ ต่อไปเรามาดูการคำนวณต้นทุนกันค่ะ ต้นทุนของเรานะคะ ทั้งหมด 41 บาท 6 สตางค์ค่ะ ทำได้ทั้งหมด 6 ถ้วยนะคะ อยู่ที่ 1 ถ้วยอยู่ที่ 6 บาท 93 สตางค์ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ไปลองทำดูแล้วนะคะ ก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องคุณ Mother Story ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ